ครับการฉีดหรือการพ่น ceramic coating บนหลังคา บนเนื้อโฟมที่ฉีดบนหลังคานั้นเพื่อป้องกันเนื้อโฟม เพราะว่า ceramic coating นั้นมีส่วนประกอบของอะคริลิกนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ทำหน้าที่สะท้อนความร้อนในขณะที่มีแดดนะฮะ 24 ชั่วโมง เรายังมี elastomeric ด้วยนะครับ กันรั่วกันซึมไปในตัวด้วย แล้วก็จะป้องกันแสง UV ซึ่งจะปกป้องเนื้อโฟมให้อยู่นานเท่านานตลอดอายุการใช้งานนะครับ นี่คือการพ่นหรือฉีดโฟมบนหลังคาและเคลือบด้วย ceramic coating นะครับกันรั่วกันซึมกันร้อนได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ เต็ม 100% ครับ ตลอดอายุการใช้งานไม่มีการหลุดร่อน นะครับ ทางบริษัทได้รับประกันถึง 10 ปีด้วยกันนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้กับคุณพิเชษฐ ธินนท์ 085 082 4713 ครับ